สวัสดีครับผมดาบตำรวจอดุลพิมพ์ธรรมผู้บังคับหมู่งานจราจรโรงพักพุทธมณฑลครับผัวเมีย
คุณเมียไปทำงานต่างจังหวัดเดือนนึงเนี่ยกลับมาทีเมื่อคืนเนี่ยเพิ่งกลับมาครับนี่คุยกันตามภาษาผัวเมียกันยันเช้าเลย
เฮ้ยตายตายตายไม่ไหวว่ะโอ้โหฟ้าเหลืองเลย แต่ไม่ได้นานๆเจอทีถ้าเราบอกไม่ไหว เดี๋ยวแพ้ ต้องไปหาของที่ทำให้มันไหว <laughs> อ่า ยาโดบ <laughs> เอาให้เป๊ะ
นั่นมันไม่ยอมครับมันจะแพ้ไม่ได้ครับหรือว่ามันจะสต็อก โอ้ โอ้ย โอ้โหโดบจัดไปเต็มโปรเลย เป๊ะงานเนี้ยสุดกำลังเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 จะไปไหนเนี่ย
ก็ไปทำงานไง
ฮะเขาจะไปทำงานแล้วและที่โดบมาล่ะครับโอ้โหเต็มโปรเลยนะ
เออ ก็ทำงานเฮ้ยได้ไงอ่ะพี่จะกลับมาจะไปทำงานอีกแล้วเหรอ
ก็คนมันต้องไปทำงานนี่
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่นะเฮ้ยนี่แบบนี่ลงมาแล้วนี่
เฮ้ยแต่เขาต้องไปทำงาน
มันจะระเบิดจะระเบิด
งั้นพี่ก็ไปนอนไป
ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่นอนไม่ได้อะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปสินี่มันจะระเบิดแล้ว
ฉันจะไปทำงาน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ไปไปได้ยังไงอย่าเพิ่งไป
เขาต้องไปทำงานนะ
ปล่อย
เอ้านั่น
อย่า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 ไป
โอ้ย
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
คุณใจเอ้าตำรวจมาว่ะ
ก็มันบ้าเนี่ยคุณตำรวจพอฉันจะไปทำงานมันก็ไม่ให้ฉันไปเนี่ยดูสิเอามันออกไปที
มันจะระเบิดมันจะระเบิดมันจะไอ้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 เมียเฮ้ยเมียจ๋าเมียเมีย
ไป
ใจเย็นก่อนเลยใจเย็นก่อน
อะไรเนี่ยเมียไปเลยว่าทำไมผิวเนี่ยจะระเบิดจะระเบิด
เฮ้ยตำรวจระวังเฮ้ย
อะไรวะมา มามันจะผู้ชายเก่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้าทำอย่างนี้กับตำรวจได้ไงเขาโอนในเครื่องแบบชุดครับถอดยากไหมวะอุ้ยงงโอ้ย
ภรรยาเนี่ยจะไปทำงานสามีเนี่ยไม่ให้ไปผมกำลังได้ที่แล้วเนี่ยได้ที่แล้วผมจะนอนกับเมียผมเนี่ย เจ้าเมียก็บอกว่าไม่เอาแล้วจะกลับไปทำงาน ไม่เอาแล้วจะกลับไปทำงานก็เลยทะเลาะกัน ตำรวจเลยต้องไปแยกออกจากกัน
ขอขอบคุณดาบตำรวจอดุลพิมพ์เบ้าธรรมผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเจ้าของเรื่องไม่ให้เมียไปทำงาน